สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่หนึ่งห้าเก้า จะรอช้าทำไมคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะผมจะรอช้าทำไมในเมื่อนะครับผมเจ็บปวดแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวแต่ว่าด้วยดวงชะตาของท่านเทพเข้าข้างของท่านแล้วนะครับเข้าข้างท่านแล้วนะครับหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยให้รีบรวยนะครับผมจะรอทำไมให้รีบรวยนะครับรวยรวยปังปังเฮงเฮงนะครับประสบความสำเร็จจะรอทำไมล่ะนะครับในเมื่อเทพองค์เทพต่างๆเข้าข้างเราเราเป็นเส้น วิ่งมาบรรจบเส้นกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับใครที่ทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานตัดออกไปจากสารระบบครับออกไปไกลๆไปให้ไกลมากที่สุดนะครับคนอย่างนี้เราไม่เอาเด็ดขาดนะครับ นะครับผมดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งตัวท่านแล้วนะครับองค์เทพเข้าข้างแล้วจะรอช้าทำไมล่ะจ๊ะ นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดมาเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับหมอซันจะไล่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นของคนอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับในเมื่อองค์เทพปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาเรานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาเราแล้วนะครับแล้วเราจะรอช้าทำไมไพ่ใบแรกบอกได้เลย The Lover นะครับความรัก ความจริงใจ ความมุ่งมั่น สิ่งที่ท่านวาดฝันเอาไว้เอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆนะครับผมในเมื่อเราเจอใครบางคนที่ทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะครับผมในชะตาชีวิตเทพเข้าข้างของเราแล้ว นะครับผมเรามีของดีที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางนั้นดีๆนะครับผมความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านท่านควรที่จะต้องจัดแจงนะครับใช้ชีวิตของคุณให้คุ้มค่ามากที่สุด นะครับใช้ชีวิตของคุณให้คุ้มค่ามากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักใครจะมาโดนมากดขี่ความรู้สึกของเราไม่ได้เด็ดขาด สำหรับกลุ่มอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจหมอซันไม่ยอมครับผมเรามาเสริมพลังเงินเข้าไปนะครับเสริมพลังเงินเข้าไปไม่ให้สิ่งร้ายๆเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับผมทำให้เรารู้สึกไม่กล้าขาดความมั่นใจในตัวเองนะครับรู้สึกท้อแท้นะครับจะทำอะไรก็เก่งจังเลยนะ นะครับเก่งเกินไปนะจ๊ะนะครับโอ้โหมันรู้สึกท้อแท้ นะครับมันรู้สึกท้อแท้แล้วเส้นมันวิ่งมามันจบ นะครับเส้นมันวิ่งมามันจบผมบอกได้เลยว่ามันเจ็บมามากพอแล้วนะผมเจ็บมามากพอแล้วแล้วทำไมคุณต้องมีความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้นะครับสิ้นหวังในชะตาชีวิตคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า นะครับคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าทำให้เราท้อแท้สิ้นหวังในเมื่อองค์เทพปกปักคุ้มครองรักษาเราแล้วเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาไพ่ใบนี้ถึงขั้นเขาเรียกว่าปลดปล่อยพลังตัวตนออกมานะครับปลดปล่อยพลังตัวตนออกมาหมอซันแนะนำให้ท่านปลดปล่อยพลังตัวตนออกมาไม่ใช่ออกไปทะเลาะวิวาทกับเขาไม่ใช่แต่ผมบอกถึงว่าปล่อยพลัง นะครับปล่อยพลังความรู้สึกความในใจสิ่งที่ฉันอยากวาดฝันว่าจะเป็นฉันอยากเป็นหมอฉันก็จะเป็นจะทำไมล่ะฉันอยากจะเป็นนะครับหมอดูก็ฉันก็เป็นนะผมฉันอยากจะเป็นอะไรท่านปลดปล่อยพลังออกมานะครับไม่ต้องมาอึดอัดกับปัญหาต่างๆโดนเขาเรียกว่าโดนทุกสิ่งทุกอย่างกดดันให้ท่านเป็นไปตามนั้นนะครับไม่ใช่สิ่งที่ท่านอยากจะเป็นเลยนะไม่ใช่สิ่งที่ท่านอยากจะเป็นนะเพราะฉะนั้นท่านก็ควรที่จะปล่อยพลังออกมาไม่ต้องไปสนใจกับปัญหาต่างๆ นะปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านถูกกดดันไม่ว่าจะเป็นยังไงครับ เป็นสิ่งที่ท่านไม่อยากเป็นอย่างเช่นเป็นพนักงานเงินเดือนอึดอัดกับปัญหาต่างๆฉันอยากจะออกไปทำธุรกิจการงานท่านก็ โอ้โดนกดดันกีดกั้นนะครับมันจะออกมันจะมันจะก้าวมันจะก้าวไม่ได้แล้วจะบอกว่า นะครับผมแล้วทำไมผมไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับผมอายุเท่านี้แล้วผมยังไม่ประสบความสำเร็จเลยท่านก้าวออกมาหรือยังนะครับท่านก้าวผ่านพ้นอุปสรรคออกมาหรือยังท่านกล้าที่จะต้องต่อสู้กับปัญหาต่างๆหรือยัง นะครับผมท่านออกมาสินะครับผมองค์เทพเทวดาปกปักคุ้มครองรักษาท่านมีของดีอยู่ในตัวแล้วใช้อาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจให้เป็น นะครับใช้ให้เป็น นะครับใช้ให้มันมันนะครับใช้ให้มันมีอำนาจบารมีวาสนาเราไม่ใช่ห่อเหี่ยวกับปัญหาฉันมีอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจแต่ว่าฉัน ไม่กล้าที่จะทำอะไรใดๆทั้งสิ้นฉันเป็นคนขี้ขลาดฉันเป็นคนหดหู่ฉันเป็นคนท้อแท้ไม่ได้ครับผมพลังอาถรรพ์มีอำนาจท่านต้องใช้ให้เป็นนะผมท่านต้องฮึกเหิมมีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพหนุนนำดวงชะตาฉันจะต้องปลดปล่อยพลังสิ่งที่ฉันอยากจะเป็นฉันอยากจะทำอะไรฉันก็จะทำนะครับทำในสิ่งที่ดีฉันเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันคือพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาฉันจะทำให้ได้นะครับกรรมบถสิบครบถ้วนนะครับผมศีลห้าศีลแปดครบถ้วนบริบูรณ์นะครับผมหนุนนำดวงชะตาพลิกผันแล้วทำไมจะไปกลัวล่ะนะครับจะกลัวทำไมในเมื่อมีองค์เทพปกปักคุ้มครองรักษาท่านเปิดไพ่ต่อนะครับผมบอกได้เลยว่าเจ็บแล้วไม่จำเลยยังไงเนี่ยไพ่ใบนี้ผมบอกได้เลยว่ามันมีความเจ็บมันมีความเจ็บปวดรวดร้าวความรู้สึกคับแค้นภายในใจนะครับน้ำตาร่วงเลยนะ นะผมนะครับบ่งบอกถึงภาพเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นน้ำตาร่วงไหลริน นะครับฉันทนไม่ไหวแล้วกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นฉันต้องปลดปล่อยไงครับผมเชื่อสิเชื่อหมอซันสิอย่าไปใช้ชีวิตที่หดหู่ใช้ชีวิตโดนกรอบกีดกั้นนะครับใครที่ทำให้ท่านรู้สึกท้อแท้รู้สึกหงอยเหงารู้สึกอยู่ด้วยแล้วเฟลรู้สึกว่าไม่มีพลังในชะตาชีวิตเลยรู้สึกว่า นะครับเขาคอยแอบจับผิดเรารู้สึกว่าเขาคอยดูว่าเก่งตายเลยนะเราเนี่ยนะครับเกินหน้าเกินตาหรือเปล่าหรือว่าอะไรกันเนี่ยนะผมมองหน้าแล้วก็แม่คอยจับผิดเราท่านอยู่ออกห่างเลยครับท่านออกห่างเลยพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่แล้วจะกลัวอะไรล่ะนะครับจะกลัวอะไรนะครับผมดันมันออกไปนะครับผมพลังร้ายๆสิ่งร้ายเขาเรียกว่าพลังทางด้านลบนะครับเองมันเป็นคนคิดพลังแง่ลบเกินไปนะผมไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดสำหรับอาถรรพ์กากบาท X หมอซันจะเน้นพลังบวกเข้าไปนะครับเสริมพลังอำนาจบารมีวาสนาปกปักคุ้มครองรักษานะครับผมอย่ามัวคิดว่าเรา นะครับจะประสบความสำเร็จอย่างเดียวไม่ได้เด็ดขาดเราต้องมีพลังฮึกเหิมด้วยตัวท่านเองท่านก็คือต้องเป็นหมอดูด้วยตัวท่านเองนะครับคอยดูนะดวงชะตาณเวลานี้เป็นยังไงสำคัญมากนะครับผมหมอซันก็ดูดวงชะตาให้ตัวเองเหมือนกันนะครับดวงชะตาณช่วงชะตานี้ไม่ควรที่จะต้องปะทะกับใครใดทั้งสิ้นเราก็ควรที่จะต้องปิดกั้น ครับปิดกั้นดวงชะตาก็คือปิดขังตัวเองไว้ในบ้านบางคนอาจจะตลกแล้วไอ้นี่ ตลกแล้วขังตัวเองไว้ในบ้านนะผมก็ปิดครับช่วงนี้มันดวงไม่ดีนะครับผมช่วงนี้ดวงไม่ดีเราก็ไม่ออกไปทะเลาะวิวาทปะทะหรือว่ายอมแพ้ตลอดนะช่วงนี้พอโดนอะไรนิดหน่อยนะครับผมโดนอะไรนิดหน่อยโดนตุกติกโดนโกงนะครับผมนะครับก็เราก็เลยบอกว่าฟาดเคราะห์นะครับฟาดเคราะห์นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นคนเก่งทางด้านเรื่องคาถาเวทมนต์โยนมันลงไปถึงเคราะห์อีกด้วยโอ้โหเป็นเรื่องเลยนะครับผมแล้วเจอคนกลั่นแกล้งในลักษณะนี้บอกได้เลยไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องแน่นอนนะครับองค์เทพปกปักคุ้มครองรักษาแล้วหนุนนำดวงชะตารวยสนั่นเงินล้านให้รีบรวยใช่หรือไม่จริงหรือไม่เอาเปิดไพ่ดูนะครับผมเปิดไพ่ดูนะครับดวงชะตาผมบอกถึงการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับเอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะต้องตัดสินใจไพ่ใบนี้น่ากลัวมากนะ นะครับไพ่ใบนี้น่ากลัวมากนะบอกไว้ก่อนบ่งบอกถึงภาวะจิตใจนะครับผมอำนาจขึ้นอยู่กับตัวท่านแล้วท่านคิดให้ดีครับก่อนที่จะทำอะไรไต่ตองให้รอบคอบนะครับผมเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วเราไม่ใช่เด็กนะครับไม่ใช่เด็กแล้วนะครับผมไม่คิดแบบนะครับผมชั่ววูบชั่ววาม <laughs> ไม่ชั่ววูบ ชั่ววามไม่มี นะครับผมชั่ววูบนะครับผมไม่อารมณ์ชั่ววูบนะครับผมคิดแล้วก็ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเอาจริงเอาจังนะครับผมน้ำตาไหลออกมาให้มันเจ็บให้มันรู้ถึงภายในใจเจ็บแต่รวยนะครับผมเอาสินะครับดูสิเจ็บแล้วรวยมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมอำนาจบารมีวาสนาเอ็มเพสเกิดขึ้นแล้ว ฮึกเหิม นะครับผมอำนาจบารมีวาสนานะครับผมมันจะรู้สึกว่าความมั่นใจเกิดขึ้นรู้สึกความความแช่มชื่นเกิดขึ้นคนดวงชะตาที่จะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ฮึกเหิม มั่นใจในตัวเองยิงหน่อยๆนะครับผมต้องใช้คำนี้นะบางคนบอกโอ้ยยิงหรือเปล่าเนี่ย ยิงหรือเปล่าถ้าคนนั้นไม่ยิงเขาไม่มีพลังนะบอกไว้ก่อนนะเขาต้องมีความมั่นใจในตัวเองไงครับผมแต่ว่ามันก็ต้องลดทอนกันไป นะต้องลดทอนกันไปยังไม่ใช่จะยิงยโสโอหังไม่ได้เด็ดขาดเราไปไหนต้องมีแต่ผู้ใหญ่เมตตานะเมตตากรุณามุทิตากดพลังด้านลบเอาไว้ทุกคนมีพลังด้านลบกดพลังด้านลบเอาไว้นะครับกดมันเอาไว้นะครับอย่าไปให้มันขึ้นมาไอ้เดวิลมันอย่าให้มันขึ้นมานะครับผมกดมันเอาไว้นะครับผมปกปักคุ้มครองรักษาพลังฮึกเหิมกำลังจะกลับมาสู่ตัวท่านองค์เทพหนุนนำดวงชะตาเชื่อสินะครับผมให้รีบรวยดวงด้วยดวงชะตาที่กำลังจะเปิดนะครับฟังคลิปนี้จบรวยนะครับผมด้วยดวงชะตาที่จะเปิดท่านควรที่จะต้องหาจังหวะที่เหมาะสมอย่างเช่นฤกษ์งามยามดีนะผมไม่ว่าจะเป็นวันธงชัยวันมหามงคลวันมหาฤกษ์ต่างๆท่านก็ควรที่จะต้องออกไปรับพลังออกไปรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายไม่ใช่วันวันดีต่างๆนั่นก็หลบอยู่ในบ้านนะครับเขาไปไหว้พระเวียนเทียนวันเวียนเทียนจุดเทียนเสริมเคราะห์ เสริมเอ้ยไม่ใช่เสริมเคราะห์เสริมดวงชะตาปัดเคราะห์ทำให้สิ่งอัปมงคลให้มาลายออกไปสิ้น นะผมท่านปิดตัวขังตัวเองอยู่ในบ้านโอ้โห เลิกดีแต่กลับทำแบบนี้แต่พอเลิกไม่ดีออกไปหลั่นล้าตอนกลางคืนทำให้ชีวิตยิ่งตกต่ำนะครับดิ้งโอ้โหผิดศีลกระจายโอ้โหนี่พังพินาศแล้วครับทีเนี้ย นะผมไม่ได้เด็ดขาดเลยครับยิ่งเป็นเส้นวิ่งมาบรรจบอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ คิดดูเอาเองแล้วกันนะผมน้ำตาร่วงไหม <laughs> แล้วผมน้ำตามันจะต้องร่วงไหลรินลงพื้นนะผมแล้วก็ดิ้นอยู่กับพื้น <laughs> ดิ้นอยู่กับพื้นดิ้นชักกระเดวเดวเดว ชักกระเดวอยู่ตรงนี้แหละครับผมแล้วมันจะดวงชะตาจะเปิดได้ไงแล้วท่านจะทำเปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเองได้ยังไงนะผมอำนาจบารมีวาสนาช่องของเราเน้น เพื่อเสริมเสริมพลังเป็นสะพานบุญให้แก่ทุกท่านนะครับผมรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายองค์เทพหนุนนำดวงชะตาแล้วเปิดไพ่นะครับผมสามดาบโอ้โห เห็นไหมครับพอพูดถึงเรื่องพวกนั้นมีดปักเจื้อเจื้อเจื้อสามดาบนะครับน่ากลัวมากเนี่ยภาวะจิตใจตาเศร้าหมอง นะครับผมแทบจะดิ้นทุรนทุรายกับปัญหาต่างๆนะครับเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า นะครับผมนะปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแทบจะทนไม่ไหวนะครับสิ่งเรื่องราวลี้ลับเข้ามาโอ้โหประเดประดังเข้ามานะครับเรื่องลมเพลลมพัดปัญหาต่างๆเข้ามาโอ้โหแทบจะทนไม่ไหวนะครับผมนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงนิดหนึ่งนะปัดปัดออกไป นะครับนะครับปัดปัดนะครับไปศาลเจ้าพ่อเสือก็ปัดหน่อยนะครับโอ้ปัดเอาไปนะครับปัดเคราะห์ ปัดสิ่งไม่ดีออกไป นะครับผมดวงชะตาจะเป็นยังไงเปิดไพ่นะครับในเมื่อนะครับผมเราเริ่มมีพลังฮึกเหิมแล้วเราเริ่มมีอำนาจบารมีวาสนาแล้วเราเริ่มที่จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับให้ท่านอธิษฐานจิตก่อนครับให้ท่านขอพรหนึ่งข้อก่อนท่านอยากจะขออะไรท่านคอมเมนต์มานะครับท่านอยากจะขออะไร จริงๆนะนะครับท่านคอมเมนต์มาพิมพ์มาหนึ่งข้อนะครับผมหมอซันอ่านทุกทุกคอมเมนต์นะจริงๆนะครับผมแต่ว่าบางบางอันก็ไม่ได้ตอบนะครับท่านท่านจะขออะไรท่านคอมเมนต์มาเขียนลงมาผมอยากจะขออย่างนี้ มันเป็นพลังอย่างหนึ่งที่ดึงดูดที่เข้ามาสู่ตัวท่าน นะครับผมนะครับกลุ่มของเรานะครับรวบรวมนะครับช่วยกันนะครับผม คอมเมนต์แล้วก็เขียนมานะครับส่งเสริมพลังนะครับพลังบวกอย่าไปขอให้ตัวเองชีช้ำนะไม่มีนะ มีมีนะนะครับผมเปิดไพ่ดูนะครับดวงชะตานะครับเหรียญใหญ่เกิดขึ้นนะครับดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองโชคใหญ่มันมีอยู่ในตัวคุณแต่ท่านจะเจอหรือไม่นะครับองค์เทพประทานให้แก่ท่านแล้วให้รีบรวยจะรออะไรล่ะณเวลานี้ช่วงชะตาอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีถ้าคิดจะทำอะไรก็กล้าทำออกไปเลยดูฤกษ์งามยามดีนะครับวันวันวันใดที่เป็นวันมหามงคลนะครับดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายนะครับผมเลือกฤกษ์ยามยามดีให้ดีไปถามหมอดูก็ได้หรือหาตำรานะครับดูฤกษ์งามพร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วพร้อมที่จะมีการพัฒนานะครับเปลี่ยนแปลงตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าจะถือศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์นะครับอย่างน้อยต้องมีศีลห้านะของความเป็นมนุษย์ นะผมข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์แน่นอนครับเราจะไม่ฆ่าสัตว์ยุงสักตัวหนึ่งเราจะไม่ตบ เอาสิให้มันกัดเลยให้มันดูดเลือดให้มันตายกันไปข้างหนึ่งดูดเลือดให้ตายเลยนะครับผมยุงสักตัวเราจะไม่ตบข้อสองเราจะไม่ลักทรัพย์ นะครับนะครับลักทรัพย์นะครับเสียศักดิ์ศรีมากๆนะครับเรามีมือสองมือสองเท้าหนึ่งลูกตาหนึ่งสมองสองลูกตาหนึ่งสมองนะครับผมนะครับแล้วเราจะไปลักทรัพย์เขาเนี่ยเสียศักดิ์ศรีเปล่าไม่ได้นะครับเราอย่าไปเอาของคนอื่นนะครับผมใครอยากได้ฟาดเคราะห์ให้ไปนะครับผมนะครับผมข้อสามไม่มีกิ๊กนะครับผมนะครับเราก็เป็นคนสวยสดงดงามทำไมทำไมอ่ะ <laughs> เราก็เป็นคนสวยสดงดงามเราก็หาได้ทำไม นะผมเราก็มีศักดิ์ศรีเป็นของเรายิ่งใหญ่นะครับสวยนะครับหน้าอกเราก็งดงาม <laughs> นะครับผมหุ่นเราก็ล่ำบึกแม่เป็นพอตัวนะ <laughs> นะครับผมหัวเราก็ล้านไปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผมนะครับเราก็ต้องมีศักดิ์ศรีนะครับผมใช่ไหมข้อหนึ่งไม่ลักทรัพย์ข้อสองไม่ลักทรัพย์ข้อสามไม่มีข้อสี่ไม่พูดปดนะผมไม่พูดปดศักดิ์ศรีพูดตรงไปตรงมาเลยนะครับผมมีอะไรต้องเสียนะครับผมพูดไปตรงตรงไปตรงมานะครับผมตรงไปตรงมาใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เออก็ข้าไม่เก่งแล้วยังไงก็ข้าไม่เก่งนะครับข้าพเจ้าไม่ต้องไปเวอร์เวอร์วังนะพูดให้ท่านรู้สึกดีทุกสิ่งทุกอย่างพูดไปตรงๆนะครับผมนะครับข้อห้าไม่มีไม่ดื่มสุรานะครับผมสิ่งต่างๆที่ทำให้มันชีวิตมันย่ำแย่นะครับผมเราเชื่อไปตามตำรานะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษานะครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นประสบความสำเร็จรับทรัพย์โดยโชคสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วพลิกชะตาชีวิตเลยพลิกขึ้นมานะครับผมอย่าไปยอมแพ้สินะครับผมอย่าไปยอมแพ้อะไรนิดหน่อยก็โอ้ชะตาชีวิตข้าพเจ้าเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าอย่าไปยอมแพ้ครับผมนะครับผมปลดปล่อยพลังบวกออกมามันมีอยู่ในตัวท่านออกมาแล้วพลังเทพศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาใช้ให้เป็นครับ อาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมที่ใหม่สำคัญมากนะครับต้องกดกระดิ่งนะผมไม่กดกระดิ่งนะหาช่องหมอซันไม่เจอมีคนพิมพ์มาเยอะ หมอซันหนูหาช่องหมอซันไม่เจอเลยค่ะนะครับหมอซันก็ตอบก็หาช่องไม่เจอหรอจ๊ะครับหาช่องไม่เจอก็กดกระดิ่งครับ <laughs> ก็ก็ก็หนูก็กดไม่ได้ <laughs> เพราะว่ารูปรูปรูปคนที่พิมพ์มาน่ารักเหมือนเด็ก <laughs> เหมือนเด็กหมอซันก็พยายามคิดถึงหน้าเขาแล้วก็เขาก็ต้องเสียงแบบนี้นะ ก็หนูก็กดไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> ครับผมโอเคครับขอให้ทุกท่านแช่มชื่นครับผมอย่าลืมนะกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะนะครับท่านใดยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกกลุ่มอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจสวัสดีครับสวัสดีครับ